สำหรับเพื่อนๆที่ นับถือองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับ และ เพิ่งไปขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศมาครับ เราอยากจะรู้ว่า ท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับเรานะครับคนที่ไปขอพรองค์พ่อ เบื้องต้นนะครับสามใบเนี้ยผมสับแล้วจับมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีเรื่องส่วนของเรื่องของไพ่ร่วมมือ ไพ่อธิษฐาน และไพ่อัตคัดนะครับก็ภาพรวมนะครับเพื่อนๆนะที่ไปขอพรองค์พ่อ พระพิฆเนศเนี่ยส่วนใหญ่ก็เรื่องของความสำเร็จนะครับของการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร่วมมือลงทุนการได้รับความช่วยเหลือนะครับหรือการ ร่วมหุ้นลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับหรือว่าการที่เราไปขอ ผู้หลักผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็จะประมาณว่าเนื่องจากเราจะต้องมีการไปติดต่อคอนแทคประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอยากจะให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับและใบสุดท้ายนี้ไม่ต้องไม่ต้องลุ้นเลยนะครับก็ เรื่องเงินนะครับขอเงินนะครับเรามารู้แล้วกันนะครับว่าคนที่ พลังงานเพิ่งไปขอพรมานะครับในส่วนนี้ จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าองค์พ่อ พระพิฆเนศอยากจะสื่อสารอะไรผ่านไพ่นะครับ โอเค จากไพ่นะครับอันเนี้ย องค์พ่อพระพิฆเนศมานะครับใบแรกเลยเนี่ย ความอ่าความลับเนี่ยหมายความว่าในการที่เราจะไปร่วมหุ้นลงทุนเนี่ยเราก็ต้องรู้จักพูดนะครับอะไรที่ไม่ควรพูดก็อย่าพูดนะครับแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่เราไปพูดเราไปเสนอไปเนี่ยก็อาจจะต้องดูก่อนว่ามันควรบอกหรือเปล่าควรพูดหรือเปล่านะครับบางครั้งบางทีมันอาจจะเป็นความลับหรือว่าเป็นการทำธุรกิจหรือว่าการลงทุนลงทุนนะครับอาจจะต้องแบบรู้จักระวังคำพูดคำจาหน่อยนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราให้ระมัดระวังหน่อยว่าคนใกล้ๆตัวเนี่ยอาจจะนำความลับหรือว่านำข้อมูลของเราเนี่ยนะครับหรือว่าโปรเจกต์ที่เราตั้งใจจะทำเนี่ยไปให้คนอื่นได้นะครับอันจะระมัดระวังหน่อยนะครับ แน่นอนครับของคนที่ขอเกี่ยวกับในส่วนของขอความร่วมมือขอจากความความร่วมมือขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเดี๋ยวขอพรมานะได้แน่ๆไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ และสุดท้ายครับอัตคัดเนี่ยเบื้องต้นนะครับขอองค์พ่อได้ก็จริงแต่ เราก็ต้องรู้จัก ควบคุม จัดการการใช้เงินของเราให้ดีนะครับใช้ให้เป็นระบบใช้ให้เป็นระเบียบนะครับมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับเอ๊การที่เราจะขอเงินเพิ่มได้เนี่ยแน่นอนครับนอกจากจะใช้ให้น้อยลงให้เป็นซื้อของที่จำเป็นแต่ก็ต้องหาให้ได้มากขึ้นเนาะองค์พ่ออาจจะประทานให้ได้ครับว่ามีงานใหม่มีช่องช่องทางในการทำงานหรือว่าหาเงินใหม่ได้แต่ว่าสุดท้าย ระเบียบในการใช้เงินหรือว่านิสัยในการใช้เงินของเราเราก็ต้องรู้จักจัดการด้วยนะครับให้จัดให้เป็นสัดส่วนแล้วก็มีเงินเก็บแล้วก็เงินสำรองไว้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆถูกใจรบกวนกดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์รับคำทำนายดีๆด้วยนะครับขอบคุณมากครับ